ที่ เป็นที่ปรึกษาเนี่ยค่ะ ตอนนี้อุปสรรคในส่วนของอุตสาหกรรมมีบ้างไหมคะ
เออ มีเหมือนกันค่ะคือ
ตอนนี้เราเริ่มมีคู่แข่งแล้วนะคะ
อ่าใช่
เริ่มมีคู่แข่งเยอะมากด้วย
รู้สึก unit link นี่ขายกัน
เกือบทุกบริษัทประกันแล้ว
ใช่ใช่
กำลัง launch ออกมากันนะคะ แถมทุกบริษัทในค่าธรรมเนียมถูกกว่าเราทุกบริษัทเลยนะ กองทุนก็คล้ายๆกันด้วยนะคะ รับทราบข่าวกันมาบ้างไหมคะ คงมีนะคะ อย่างเช่นในของกรุงไทยแอคซ่านี่เพิ่งออกมาใหม่ๆร้อนๆเลย นะคะ ก็มีอบดีนด้วย แถมมีอบดีนต่างประเทศด้วยนะ ของเรานี่ยังมีไม่ครบนะคะ สินค้าทางเลือก เช่น commodity ก็ยังไม่มีนะคะ สินค้าลงทุนเป็น FIF ก็ยังไม่มีนะคะ แล้วก็ อุตสาหกรรมนี้มองเรื่องของการแข่งขันอย่าง Wealth Management ในแบงก์เนี่ยค่ะ เจอโจทย์เรื่องนี้บ้างไหมคะ
มีเหมือนกันค่ะลูกค้าก็จะมีเช่นแบบ เวลาบางทีบางคนโทรไปบอกวางแผนการเงินเขาบอกว่าผมวางแล้วกับแบงค์นู้นแบงค์นี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ โมก็จะต้องคุยอะค่ะว่าวางยังไงเขาทำอะไรให้บ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะลองคุยกับโมงดูไหมใช้เวลาไม่นานอาจจะได้ประโยชน์หรือเปล่าแบบมันอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็อาจจะต้องคุยลักษณะนั้นแต่จริงๆคือ process ของแบงค์เขาไม่เหมือนเราอะค่ะคือเขาเข้าไปก็เข้าระบบถูกไหมคะมีนู่นมีนี่ความคุ้มครองต้องเพิ่มเท่าไหร่เรื่องของประกันต้องมียังไงบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่เวลาเราเข้าไปคุยกับลูกค้าเนี่ยมันคือตัวเราอะค่ะมันคือ service ที่ลูกค้ารู้สึกว่าได้จากเรา ไม่ใช่ได้จากระบบที่เป็น auto อะค่ะคือได้จากเราที่เราคุยกับเขารู้เรื่องแล้วเราวางด้วยความคิดที่ว่าเราเป็นเขาอะค่ะ วางให้เขามีอนาคตที่แน่นอนแล้วก็มีอนาคตที่มองเห็นชัดมากว่าเขาจะไม่ลำบากแบบเนี้ยค่ะใช่เราก็ไปคุยเรื่องของแบบเหมือนกับว่าคุยเรื่องของเป้าหมายอะไรแบบเนี้ยค่ะมากมากกว่าที่จะเป็นตัวเลขแล้วใส่ในระบบอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่
สรุปเรื่องแบงค์เนี่ยนะคะ ตอนนี้แบงค์ approach ลูกค้าเยอะไหมคะ โดยเฉพาะเรื่อง wealth management เลยนะคะ ลูกค้าหลินเจอเยอะมาก แล้วก็ที่เขาเข้าไป approach ส่วนใหญ่เป็นกองทุนประเภทไหนคะ พอรู้ไหมคะ รู้ไหมคะ ส่วนใหญ่เป็นตราสารหนี้ แล้วก็มีแค่ 20% เท่านั้นเองที่เขาจะไปลงทุนในกองทุนหุ้นให้ คือเขาก็ไม่ได้วางแผนทางการเงินตามเป้าหมายลูกค้าเลยนะคะ แต่เขามีเป้าของเขาค่ะ มีเป้าของธนาคารนะคะ ไม่ใช่เป้าของลูกค้าเลย เขาจะมองว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนที่เป็น High Net Worth บ้าง เขาก็จะเข้าไป approach ติดต่อ แล้วก็แม้กระทั่งไปเช่าตู้นิรภัย เจอกันบ้างไหมคะ เช่าเองไหมคะตู้นิรภัย นะคะแม้กระทั่งไปขอเช่าตู้นิรภัยเนี่ยก็โดนทำประกันประเภท ordinary เนี่ยแบบหลายแสนนะคะลูกค้าหลินเจอเยอะมากนะคะนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นที่ปรึกษาไหมคะ อันนี้ไม่ได้โจมตีแบงค์นะแต่กำลังจะมาเล่าให้ฟังว่าคู่แข่งทางธุรกิจเราตอนนี้เนื่องจากเขามีจุดได้เปรียบตรงที่เขาเห็น status ของลูกค้าชัดเจนมากแล้วก็ approach ง่ายกว่าไหมคะเป็น banker เราอย่าท้อถอยนะคะ สงสารลูกค้านิดนึงนะคะอย่าท้อแท้อย่าท้อถอย เข้าไปคุยกับลูกค้าแม้กระทั่งทำสินเชื่อ
อ่าค่ะ
สินเชื่อเป็นไงคะตอนนี้ไม่ว่าจะทำสินเชื่ออะไรก็ตาม SME สินเชื่อผ่อนบ้าน โดนไหมคะ ลูกค้ารู้ไหมคะว่าเขาต้องจ่ายค่าอะไรไปบ้าง รู้แล้วทำอะไรได้ไหมคะ อุตสาหกรรมนี้มันควรปรับปรุงนะ <laughs> จริงๆแล้วนะคะพวกเราในอนาคตคงต้องรวมตัวกันนะคะอันนี้หลินก็เหมือนมาก่อม็อบนิดนึง <laughs> นะคะว่าจริงๆแล้วมันควรจะมี ที่ให้ประชาชนร้องเรียนตอนนี้ประชาชนร้องเรียนเยอะในห้องพันทิปค่ะ ใช่ไหมเจอพันทิปใช่ไหมคะ แล้วถามว่าคนที่เป็นผู้มีอำนาจปกครองนี่เขาไม่ได้อ่านพันทิปกันเลยนะคะ <laughs> นะคะแจกตู้เย็นแจก iPad นะคะซื้อ LTF IMF อย่างเงี้ยค่ะก็แจกเยอะเลยนะคะก็ปัญหาของเรานะคะที่เวลาเราเข้าไปให้คำปรึกษาลูกค้าเราก็จะเจอคำตอบแบบนี้อยู่เรื่อยๆอย่าท้อแท้จริงๆแล้วงานของเราแท้จริงคือการให้คำปรึกษาเพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเงินของเขานะคะโดยใช้สินค้าที่เรามีอยู่ในกระเป๋าเราเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างคะในฐานะที่เป็น IC
ม
ตอนนี้น้องีมงใช้อะไรบ้างคะสินค้าในกระเป๋า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น RP
Regular Premium
มี SP บ้าง
มี SP บ้าง
ค่ะแล้วก็
มีแนะนำ LTF IMF ไหมคะ Provident Fund
เออมี
ไม่ค่ะโทษทีเป็น
เหมือนกันค่ะ
Private Fund ไม่ใช่ Provident Fund
มีเหมือนกันค่ะใช่มีบ้างค่ะคือเราก็แนะนำ
มีบ้างเพราะนั้นจริงๆสินค้าในกระเป๋าเยอะแยะเลยนะคะที่เราสามารถช่วยเขาบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ นะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าลูกค้าให้เราวางแผนภาษีเรามีสินค้าประเภท ordinary ด้วย
ใช่เราก็จะมีประกัน
วางไปถึง long term care เลย
ใช่ค่ะมีประกันมีannuity
สนุกเลย
ก็เก็บอย่างขั้นต่ำๆก็เก็บ 300,000ละ
annuity ด้วย ขั้นต่ำก็ 300,000แล้วนะคะ
วางแผนภาษี ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วการที่เรามีสินค้าที่เป็น I คือเราเป็น IC นี่เรามีสินค้ามากกว่าคนที่เป็นแค่ตัวแทนที่มี license เดียวอยู่แล้วถูกไหมคะหลินอยากจะแชร์ไอเดียตรงนี้นิดนึงนะคะวันนั้นไปคุยกับลูกค้าไลฟ์อิสระบวก UDR เนี่ยบอกว่าตอนนี้สินค้าตัวนี้ UDR เนี่ยนะคะมี AIA เป็นบริษัทเดียวที่ขาย จริงไม่จริง สินค้าคงที่ตลอดชีพเบี้ยประกันจ่ายคงที่ตลอดชีพให้สิทธิประโยชน์เหมือนเดิมตลอดชีพมีบริษัท AIA ตอนนี้ที่เดียวที่ขายอยู่ นะคะแล้วไปบวกกับสินค้าไลฟ์อิสระเบี้ยคงที่ไหมคะ เบี้ยคงที่อยู่แล้วถูกไหมคะเพราะนั้นเป็นเบี้ยที่สามารถเตรียมงบประมาณไว้ได้เลยว่าคุณจะต้องจ่ายเงินเนี่ยให้เข้าระบบเกี่ยวกับเรื่องของค่ารักษาพยาบาลอีกเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ แค่นี้ค่ะก็สามารถที่จะขายได้แล้วบอกว่าเราเป็นบริษัทเดียวที่ตอนนี้มีสินค้าประเภทนี้และเราเป็นตัวแทนกลุ่มเดียว ที่มี IC License และสามารถแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ให้กับ ลูกค้าได้ ลูกค้าฟังแล้วก็จริงเหรอบอกจริงค่ะจริงไหมคะ จริงนะเขาบอกทำไมไม่เคยมีใครมาเล่าให้ฟังบอกมันเพิ่งออกมาเนี่ยค่ะพี่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ตอนนี้มีโปรโมชั่น 15% ด้วย อย่าลืมนะคะจนถึงเดือนกันยายนถ้าเราแนบ ไลฟ์อิสระบวก UDR ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ UDR CR นี่หน่วยละ327บาท ถูกไหมคะเดิมหน่วยละเท่าไหร่คะ147บาทใช่ไหมคะอันนี้จ่ายแพงขึ้นแต่ส่วนที่แพงเอาไปทำอะไรคะ ไปลงทุนเลยนะคะบอกลูกค้าเลยลงทุนเพื่ออะไรคะ เพื่อจริงๆมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นอยู่ในอนาคตซ่อนอยู่เขาจะขายหน่วยลงทุนมาจ่าย COR ให้ เป็น Cost of Rider ให้ ใครไปงานเปิดตัว UDR บ้างคะ ยังน้อยอยู่นะคะเดี๋ยวไว้วันหลังคลาสหน้าให้เขามาสอนเรื่อง UDR ดีไหมคะ ดีปรบมือบอกคณะกรรมการเขานิดนึงเพราะว่าตอนนี้สินค้า UDR นี่สนุกขายดีแล้วก็ลูกค้ารู้สึกตื่นตาตื่นใจวางแผนการเงินได้ค่อนข้างเป็นระบบทีเดียวนะคะรวมถึงเขาวางแผนได้ด้วยว่าเขาจะรับความเสี่ยงเพิ่มเท่าไหร่เพราะมันเป็น long term จริงๆจนถึง80เลยอะค่ะ นะคะโอเค ไม่รู้จะถามอะไรเลยน้องเขาพูดได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็จริงๆอายุงานแค่นี้เนี่ยเราก็ให้เขาเรียกว่าอะไรคะให้ประสบการณ์กับพวกเราได้เยอะขนาดนี้นี่ต้องถือว่าเป็น7เดือนที่มีคุณภาพมากเลยแถมช่วงแรก 2-3 เดือนเป็นพาร์ทไทม์ด้วย
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วจะขยายตลาดไปในกลุ่มไหนอีกไหมคะที่วางแผนในอนาคตไว้ทางการตลาดของเรา
เราคิดว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่อยอดจากลูกค้าเดิมอะนะคะแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราเก่งแล้วเราเป็นที่ปรึกษาการเงินเนี่ยเราจะทำกับคนไม่รู้จักก็ได้ คือใครก็ได้เลยค่ะทุกคนต้องการที่ปรึกษาการเงินถ้าเราหา เป้าหมายของเขาเจอแบบเนี้ยค่ะเราก็จะเจาะได้คุยได้เลยใช่
บุคลิกอย่างนี้นี่คุยกับใครก็ได้จริงๆค่ะนะคะน่าคุยด้วยจริงๆนะคะน่ารักด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้แล้วก็มีความจริงใจให้ลูกค้าด้วยอันนี้ถือเป็นสำคัญมากกับอาชีพที่ปรึกษานะคะจริงๆอยากจะช่วยกันรณรงค์หรืออยากจะรณรงค์ว่าการเป็นที่ปรึกษาการเงินเนี่ยคุณจะออกแบบ สินค้าหรือออกแบบแผนการเงินให้ลูกค้ายังไงก็ได้แต่ในนั้นเนี่ยน่าจะซ่อนในเรื่องของความจริงใจกับลูกค้าด้วยอย่ามองเงินในกระเป๋าเราอย่างเดียวนะคะคือมองให้ครอบคลุมว่าอะไรคือผลประโยชน์ของเขาแล้วก็อะไรคือจรรยาบรรณของเราตรงนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะก็สอดแทรกอยากจะ ขออนุญาตใช้เวทีนี้ค่ะพูดคุยเรื่องทำนองนี้บ้างนะคะอย่ามองว่าการขายได้มันเป็นเรื่องการประสบความสำเร็จจริงๆการประสบความสำเร็จของอาชีพเราจริงๆคือเมื่อลูกค้าประสบความสำเร็จ จริงไม่จริงคะ จริงนะคะแล้วก็เป็นการบอกต่อ คือเมื่อเขารู้สึกว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเราจะต่อตลาดได้ง่ายมากเมื่อเขามีความสบายใจ
ใช่ค่ะเขาจะบอกต่อเอง
เขาจะพูดต่อเองเขาจะบอกต่อเองเพราะนั้นเราจะทำงานไม่ทันนะคะ <laughs> ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ เชื่อว่าในอนาคตผลิตภัณฑ์ของบริษัท AA น่าจะออกมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ทางด้านการวางแผนการเงินลูกค้าได้มากขึ้นนะคะตอนนี้ใครใช้
ใช่
Sales 2 บ้างคะน้องม่งใช้ไหมคะ
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้ใช้ iMakeLink ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
บริษัทตอนนี้ออก Sales 2 ให้ พวกเราได้ใช้แล้วนะคะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็เป็นอาจจะยังตอบโจทย์ได้ไม่ครบเต็มที่ก็คืออาจจะมีการปรับลดทุนได้ไม่เท่าไหร่ไม่คล่องตัวเท่าไหร่แต่ในความเป็นจริงแล้วยิ่งทำยืดหยุ่นมากเป็นไงคะ งานเราเยอะไหมคะ เยอะมากๆเลยนะคะแล้วลืมไหมคะ ลืมได้ไหมคะ ลืมไม่ได้เพราะเหมือนเราคอมมิตกับเขาไว้แล้วว่าแผนการเงินเขาต้องทำแบบนั้นแล้วถ้าเราไม่ได้ไปทำแบบไปลดทุนไปลดเบี้ยอะไรให้ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะคะ Sales 2 ยังทำไม่ได้ก็ดีเหมือนกันนะคะทำได้บ้างไม่ได้บ้างบางเรื่องนะคะเขากำลังปรับปรุงอยู่นะคะก็พยายามมีอะไรก็คอมเมนต์เข้าไปที่แผนกของ ILP Club หรือ Marketing ได้เลยนะคะ ค่ะก็วันนี้เนี่ยขอขอบคุณน้องโม่งมากๆเลยนะคะจริงๆอยากจะให้แชร์เพิ่มเติมเป็นสุดท้ายของท้ายที่สุดเลยว่ามีอะไรจะฝากไว้กับพวกพี่ๆที่นี่ไหมคะว่า ในฐานะเป็นที่ปรึกษาการเงินอย่างเรา แล้วก็
เอ่อ
ค่ะ
พี่ๆเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะมาจากตัวแทนใช่ไหมคะจากเดิมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่เราเปลี่ยนแล้วเราพยายามสอบ license ได้แล้วมันเป็นการเปลี่ยนเป็น revolution ในอาชีพของเราอะค่ะซึ่งมันจะต่อยอดไปได้ เยอะมากๆอะค่ะคือตัวประกันเราก็ยังขายอยู่ถูกไหมคะเราก็ไปวางแผนได้ประกันมันก็เป็นตัววางแผนตัวหนึ่งแต่ว่าอย่างเช่นตัว RP อะไรแบบเนี้ยค่ะมันจะต่อยอดไปได้อีกเยอะมากเลยใช่ค่ะหรือว่าเราอาจจะกลับไป ไปทำกับลูกค้า ลูกค้าเดิมๆของเราอะค่ะแต่ว่าไปทำในเรื่อง long term care โดยใช้ RP อะไรแบบนี้ใช่ค่ะก็คิดว่าในอาชีพนี้อะค่ะมันไปได้อีกไกลค่ะเรามาถูกทางอะค่ะ ใช่ค่ะ
เรามาถูกทางแล้วนะคะ
ค่ะ
เรามาถูกทางแล้วค่ะนี่คือคำตอบของน้องม่งนะคะแล้วก็ ขอเวลาตรงนี้อีกสัก5นาทีนะคะมีใครอยากจะถามคำถามอะไรน้องม่งไหมคะวันนี้น้องเขาเดินทางมานี่จริงๆวกวนมากกว่าจะมาถึงเพราะน้องไม่เคยมาที่นี่เลยนะคะมีคำถาม สำหรับ ที่ปรึกษาการเงินมืออาชีพนี้ไหมคะค่ะพี่เชิญค่ะ
ชื่อประสิทธิ์นะครับ
พี่ประสิทธิ์
พอดีเห็นคุณหลินบอกว่า ใช้เป็น long term care เนี่ยถ้าเกิดกรณีอย่างนี้เนี่ยผมเองมองก็ชอบไลฟ์อิสระมากกว่านะบางคนเขาบอกไลฟ์อิสระสำหรับคนจนแต่ผมไม่ใช่หรอกเพราะว่าถ้าเกิดเรามองดูไลฟ์อิสระเนี่ยมันเสียเบี้ยตอนแรกดำเนินการเนี่ยแพงหน่อยนะ80%นะแต่เรามองถึงถ้าเกิดอยู่15ปีเนี่ย มันถูกกว่านะเพราะว่าค่าบริหารกรมธรรม์เนี่ยมันน้อยกว่าเพราะถ้าเกิดกรณีอย่างถ้าผมมองดูว่าแชร์นะครับผมมองดูว่าถ้าเกิด ลูกค้าเองเนี่ยเขาถือกรมธรรม์เนี่ยเกินกว่า15ปีเนี่ย ผมคิดว่าจะดีกว่านะและอีกจุดหนึ่งคือถ้าเกิดมันควบกับ UDR เนี่ยมันเบี้ยคงที่ถ้าคุณดูว่า RP เนี่ยไปเสียเบี้ยหลังๆเนี่ยแพงมากนะถ้าอันนี้เนี่ยเราเสียเบี้ยที่คงที่ได้พอเราระยะหนึ่งเนี่ยมันไปเสียแค่ค่า COR อย่างเงี้ยผมว่ามันคุ้มมากเลยนะพูดตรงเพราะฉะนั้นก็ผมว่า โม่งมาถูกทางนั่นแหละแทนที่จะไปขายดึกๆดื่นๆนะพวก global trading นี่นะมาอยู่ที่นี่ดีกว่าเยอะเลยอ่ะนะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะมีคำถามอีกไหมคะ?